ลุกซ์โพสต์ภาพ น้องเวทมนต์เป่าเค้กฉลองวันเกิดคุณยายพร้อมบอกปีนี้ครอบครัวเจอมรสุมหนัก สามสัปดาห์แล้วที่นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ใบเตยสุธีวัน และสามี ดีเจแมนพัฒนพล ถูกคุมตัวเข้าไปอยู่ในเรือนจำคดี ฟอเร็กซ์ สาม ดี หลังอัยการฝ่ายคดีพิเศษ สั่งฟ้องคดีในความผิดฐานกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ คดี ฟอเร็กซ์ สาม ดี และถูกควบคุมตัวเข้าไปคุมขังอยู่ในเรือนจำ เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้ทนายส่วนตัวได้ออกมาเปิดเผยว่าหลังเกิดเรื่อง น้องเวทมนต์ได้รับการดูแลโดยคุณยายที่ได้พาไปอยู่ที่ปากพนัง ทางน้องชายของใบเตยจะพากลับมาอยู่กรุงเทพมหานคร ล่าสุดลุกซ์ได้โพสต์ภาพอวยพรวันเกิดคุณแม่ พร้อมมีน้องเวทมนต์พร้อมเขียวว่า สุขสันต์วันเกิดนะหมาม้าปีนี้หนักมากๆเลยเนาะกับครอบครัวเรา แม่คงเสียใจและเหนื่อยมากๆเลย ลูกรู้ว่าแม่เก็บทุกอย่างเอาไว้ แม่เครียดแต่ลูกอยากบอกแม่ว่าเรายังมีกันและกันนะ ไม่ว่าจะยังไง แม่ต้องเข้มแข็งและดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีอยู่เสมอ ต้องพร้อมสู้ไปกับลูก พร้อมอยู่เป็นกำลังใจให้พี่เตยพร้อมใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อพี่ภูมินะแม่ แม่เข้มแข็งและเก่งมากๆเลย แต่วันไหนที่แม่รู้สึกอ่อนแอแม่บอกลูกได้นะ ตอนนี้ลูกเข้มแข็งขึ้นมากแล้วยิ้มได้แล้ว เรายังมีหลานที่ต้องให้ความรักกันต่อนะแม่ ปีนี้อาจจะแย่แต่ปีหน้าลูกสัญญาว่าเราจะดีขึ้นนะแม่ รักแม่เสมอขอบคุณพี่ตาที่มานครศรีธรรมราชเป็นเพื่อนน้องด้วย ขอบคุณจริงๆค่ะ